Get any closer.
สวัสดีคอบอลกันทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลกับแซนบอลเต็งกันอีกเช่นเคยนะฮะ จะมีคู่ไหนน่าสนใจมารับชมรับฟังกันได้เลยนะฮะ
กิจกรรมทายผลเพียงทายผลสกอร์คู่เวสต์แฮมปะทะไฟบวกทายถูกรับไปเลย 100 ร่วมกิจกรรมฟรีเพียงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ โปรแกรมบอลยูโรปาลีกคู่แรก เจ้าบ้านเวสต์แฮมเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของ ไฟบวก สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของเจ้าบ้านเวสต์แฮมคือชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของทีมเยือนไฟบวกคือชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เปิดราคาต่อรองที่ตั้งมาคือเวสต์แฮมยูไนเต็ดต่อ 0.75 เจ้าถิ่นเวสต์แฮมฟอร์มในลีกมาดีเลย แต่ในรายการนี้กลับแพ้มาก่อนในเกมแรก 1-2 ส่วนทีมเยือนไฟรบวกต้องบอกเลยว่าฟอร์มเข้าตาสุดๆ ตอนนี้ ชนะรวดมา 4 เกมติดแถมฟอร์มในรายการนี้ก็เอาชนะมาได้ก่อนอีกด้วยจากสถิติที่เจอกันมานั้น ก็เป็นเวสต์แฮมที่ทำได้ดีกว่าในเกมแรกที่เจอกันราคาบอลเปิดมาให้เจ้าถิ่นต่อครึ่งควบลูกมองแล้วก็ไม่ได้แพงอะไรมากเชื่อว่าเจ้าถิ่นบทเอาชนะได้ ผลบอลที่คาดเวสต์แฮมชนะ 2-0 โปรแกรมบอลยูโรปาลีกคู่ที่ 2 เจ้าบ้านสลาเวียปรากเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของ AC มิลาน สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของเจ้าบ้านสลาเวียปรากคือชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของทีมเยือน AC มิลานคือชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เปิดราคาต่อรองที่ตั้งมาคือ AC มิลานต่อ 0.25 AC มิลานยิงขาดมาแล้วในเลกแรกแต่การเสีย 2 ประตูในเลกแรกทำให้สลาเวียปรากยังมีลุ้นอยู่เกมนี้ได้เล่นในรังเหย้าด้วยน่าจะเดินเกมบุกเต็มที่มิลานนัดนี้น่าจะมาเล่นแบบประคองตัวไม่เสียไว้ก่อนโอกาสที่จะบุกชนะมีไม่มากยังไงรองเจ้าบ้านดีกว่า ผลบอลที่คาดเสมอ 1-1 โปรแกรมบอลยูโรปาลีกคู่ที่ 3 เจ้าบ้านกลาสโกว์เรนเจอร์เตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบนฟิก้าสถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของเจ้าบ้านกลาสโกว์เรนเจอร์คือชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของทีมเยือนเบนฟิก้าคือชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เปิดราคาต่อรองที่ตั้งมาคือเบนฟิก้าต่อ 0.25 เรนเจอร์มีปัญหาผู้เล่นหลักเจ็บหลายตัว แต่ก็ยังทำได้อย่างยอดเยี่ยมในเลกแรกที่พวกเขาบุกเสมอเบนฟิก้า 2-2 นัดนี้ได้เล่นในถิ่นแม้โอกาสเข้ารอบทั้งคู่ยักดูเปิดกว้างอยู่อย่างไรก็ตามในบ้านเรนเจอร์นักเตะมีความกระตือรือร้นสูงในบ้านในยูโรปาลีกพวกเขาไม่แพ้มา 11 เกม และชนะถึง 8 นัดนี้น่าจะเบียดชนะได้ ผลบอลที่คาดเรนเจอร์ชนะ 2-1 โปรแกรมบอลยูโรปาลีกคู่ที่ 4 เจ้าบ้านบียาเรอันเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของโอลิมปิกมาร์เซย์สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของเจ้าบ้านบียาเรอันคือชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของทีมเยือนโอลิมปิกมาร์เซย์คือชนะ 5 นัดลวด เปิดราคาต่อรองที่ตั้งมาคือบียาเรอันต่อ 0.25 แม้เกมนี้บียาเรอันจะได้กลับมาแก้ตัวในบ้าน แต่จากผลสกอร์ที่พลาดท่าไปก่อนถึง 0-4 ในถิ่นของมาร์เซเกมเลกแรกก็แทบจะปิดประตูในการเข้าสู่รอบต่อไปอยู่ไม่น้อย และด้วยสภาพทีมของบียาราอันที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บกวนอยู่เยอะคงคาดหวังผลการแข่งขันที่โดดเด่นกว่าช่วงที่ผ่านมาได้ยาก แม้ผลงานโดยรวมจะชนะมา 3 จาก 4 เกมหลังรวมทุกรายการ ขณะที่มาร์เซต่อให้จะระดับความเข้มอคอนโดยที่ไม่จำเป็นต้องเดินหน้าบุกเตมาสู่เหมือนอันนันแรกแต่ดอวายิฟอามที่โกชัดยีมาต่อเนื่องก็ย่อมคาดหวังเห็นพวกเขายังคงเน้นรัดกลุ่มและรักษาโมเมนตัมที่กำลังฟอร์มแรงอย่างไม่ต้องสงสัยกับราคาต่อให้บียาเรอันจะถือต่อ 0.25 แต่ยังคงเอียงไปทางผู้มาเยือนดูปลอดภัยที่จะถือหางเสียมากกว่า ผลบอลที่คาดมาร์เซเสมอ 0-0 โปรแกรมบอลยูโรปาลีกคู่ที่ 5 เจ้าบ้านลิเวอร์พูลเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของสปาร์ตา ปราก สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลคือชนะ 4 เสมอ 1 สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของทีมเยือนสปาร์ตาปรากคือชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เปิดราคาต่อรองที่ตั้งมาคือลิเวอร์พูลต่อ 1.75 คู่นี้บอลยูโรปาลีกดูจะขาดไปแล้ว จากเลขแรกสกอร์ออกมาหงแดงยิงก่อน 5-1 งานนี้เลยพวกเขาก็ยังได้เปรียบมาเฝ้ารังต่อที่แอนฟิลด์5 เกม หลังทุกรายการชนะ 4 เสมอ 1 รวมๆแล้วก็ยังเอาเรื่องดวลทีมเยือนงานนี้จากลีกเช็กสปาร์ตาปราก 5 เกม หลังผลงานก็ยังไม่ดีชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เหมือนจะเก่งแค่ในลีกในประเทศแค่นั้นเลยราคาบอลเปิดลูกครึ่งควบ 2 เจ้าบ้านต่อก็แม้จะไม่ได้ชุดใหญ่อะไรนักแต่เชื่อว่าหงแดงชั่วโมงนี้รวมๆยังลงตัวดีแม้จะเป็นชุดผสมหักเม็ดแรกยิงได้เร็งเชื่อว่ามีกินนิ่มไม่ยากผลบอลที่คาดลิเวอร์พูลชนะ 2-0 โปรแกรมบอลยูโรปาลีกคู่ที่ 6 เจ้าบ้านไบรตันเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของ AS โรม่าสถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของเจ้าบ้านไบรตันคือชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของทีมเยือน AS โรม่าคือชนะ 4 เสมอ 1 เปิดราคาต่อรองที่ตั้งมาคือไบรตันต่อ 0.75 โรม่าสกอร์ขาดแล้วนัดนี้มาเน้นเกมรับเป็นหลักแน่นอน ส่วนไบรตันก็คงต้องเปิดเกมเพื่อทวงประตูคืนแม้รู้ดีว่าโอกาสในการพลิกเข้ารอบมีน้อยมาก แต่เล่นในรังต่อหน้าแฟนบอลแบบนี้ยังไงก็ต้องเดินหน้าลุยไว้ก่อนโอกาสที่เกมนี้จะเอาชนะได้มีสูงแต่สกอร์น่าจะยิงไม่ขาด ผลบอลที่คาดไบรตันชนะ 1-0 โปรแกรมบอลยูโรปาลีกคู่ที่ 7 เจ้าบ้านเลเวอร์คูเซนเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาราบักสถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซนคือชนะ 4 เสมอ 1 สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของทีมเยือนคาราบักคือชนะ 4 เสมอ 1 เปิดราคาต่อรองที่ตั้งมาคือเลเวอร์คูเซนต่อ 2.25 เจ้าถิ่นเลเวอร์คูเซนเองฟอร์มมาดีเลยแม้ว่าจะเสมอมาในเกมล่าสุดก็ตามส่วนทีมเยือนคาราบักเองที่แพ้มาก่อนในเกมแรกเกมนี้เชื่อว่าพวกเขาเป็นรองไม่น้อยเลยจากสถิติที่เจอกันมานั้นเกมแรกก็เป็นทางเลเวอร์คูเซนที่ทำได้ดีกว่าอย่าเห็นได้ชัดราคาบอลเปิดมาให้เจ้าถิ่นต่อลูกครึ่งมองแล้วอาจจะแพงไปหน่อยแต่เชื่อว่าเจ้าถิ่นยิงไหวต่อได้เลยผลบอลที่คาดเลเวอร์คูเซนชนะ 4-1 โปรแกรมบอลยูโรปาลีกคู่สุดท้าย เจ้าบ้านอตาลันตาเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของสปอร์ติ้ง ลิสบอน สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของเจ้าบ้านอตาลันตาคือเสมอ 3 แพ้ 2 สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนคือชนะ 3 เสมอ 2 เปิดราคาต่อรองที่ตั้งมาคืออตาลันตาต่อ 0.5 อตาลันตาช่วงหลังผลงานไม่ดีทว่าเกมนี้สำคัญมาก เพราะมีผลต่อการเข้ารอบนัดเดียวรู้เรื่องและพวกเขาได้เปรียบเพราะเล่นตัดสินต่อหน้าแฟนบอลตัวตวงสกอร์ก็ไม่ได้เป็นรองอย่างไรก็ตามลิสบอนชั่วโมงนี้แกร่งจริงๆ อีกทั้งสถิติในการเจอกับอตาลันตาสู้ได้ตลอด 2 เกมหลังจบเสมอนัดนี้อตาลันตาต่อแพงรองทีมเยือนดีกว่าน่าจะจบเสมอในเวลาเป็นอย่างน้อย ผลบอลที่คาดเสมอ 2-2
เลือกเว็บเล่น เลือกเว็บ sand89 สนใจ @sand89 มีแอดนำหน้า หรือลิงก์ใต้คอมเมนต์